อ่าจากนี้ไปมีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วคือคือจบแค่นี้
ถือว่าสบายใจเนาะถือว่าสบายใจ
ต่างคนต่างอยู่ครับสบายใจครับต่างคนต่างอยู่ครับ
ถามจริงๆนะพี่ชัด
ครับ
ยังรู้สึกดียังรักเขาอยู่ไหม
ไม่ตอนนี้ไม่ได้คิดอ่าเลยไม่คิดเลย คือตัดได้หมดเลยครับ
อืม
ไม่คิดเลย
จะไปจะไปง้อไปคุยเขาไหม
โอ้ไม่ได้งอแล้ว เพราะว่า เออ เพราะว่าเราก็รู้อะไรต่ออะไรมาเยอะก็ ไม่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 คิดไม่ไม่งอไม่เกี่ยวข้องแล้ว
ไม่ง้อแล้ว อ่าหมดรักหมดอะไรกันแล้ว
อ่า แน่นอนครับ
คนเรามันก็ต้องมีใจให้กัน
เออ เออเออ
ก็หนูถึงถามพี่ไง
เออ อืม แล้วตกลงรักพี่ใช่ไหมพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ไปเออไม่ได้ไปอืมหมายถึงว่าไม่ไม่ได้ไป เอ่อขู่เข็นเคี่ยวเข็นแล้วเนาะ เออเออ
ใช่ไม่เพราะว่าหนูยอมพี่เพราะว่าหนูรักพี่แล้วพี่ไม่ต้องกลัวว่าหนูจะแบบมีเรื่องอะไรให้พี่พี่ไม่ต้องกลัว
เออ เออ พี่ก็กลัวว่าเธอจะอืมจะนู่นนี่นั่นจริงๆเธอก็
บ้าไง
ฮะ
บ้า
เออ
คิดไปมั่ว
ก็คิดตาที่
ฉันไม่ทำคุณอย่างนั้นหรอกค่ะ
อืม
ไม่ทำ
เออเออ
จะบ้าเหรอเราอาศัยคุยกันนานๆพี่ยังไม่น่าใจหนูส่วนหนูคุยขนาดนี้นะ
พี่ก็กลัวที่ตอนนี้กลัวว่าเอออย่างนู้นอย่างนี้อ่านั่นนู่นนั่นนี่พี่ก็เธอแสดงว่าเธอรักพี่ที่เนี่ย รักไหม
จะใส่
เหรอ
ล้าไม่รักหนูคนเรารู้จักกันแค่เสี้ยววินาทีแป๊บเดียวจะยอมได้หรอ
อ้าว เออ เออเธอรักพี่เนาะโอเค
อืม
แล้ว เดี๋ยวอืมแล้วพี่ก็เนี่ยจริงๆอ่ะ พี่ก็มีธุระจริงๆมีธุระจริง
อ่า ถ้างั้นพี่มีธุระจริงๆนะหนู หนูเอาตังค์มาเปิดหอก่อนได้ปะล่ะ
ๆนะ
เผื่อพี่มาในเมืองตอนบ่ายพี่จะได้แวะหาหนู
อืม โอ้แล้วพี่จะกลับตอนไหนวะเนี่ย
ตอนไหนก็ได้แวะมาหนูจะได้ขี่รถไปเอาได้ไหม
หืม ขี่รถมาเนี่ยเหรอ